ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าผมได้พระอะไรมาบ้างครับตามบ้าน วันนี้ก็ได้ไปเช่าพระมานะครับ ก็ได้มาจำนวนหนึ่งไม่เยอะนะครับ เป็นพระบ้านๆ <coughs> ก็ ถือว่า เอามาแชร์กันนะครับว่า ไปเหมาพระมาได้พระเครื่องอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง ก็ได้มาไม่เยอะนะครับ ได้มาไม่เยอะ ได้มาพอสมควร ก็มีเหรียญของอาจารย์วรานะครับ เหรียญของพระอาจารย์วรา ภาพยังไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวปรับปรับเลนส์ก่อนนะครับ เป็นพญาครุฑนะครับของพระวรานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไปเหมาพระมานะครับ แล้วก็ได้ ได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย่อยๆมานะครับ มีไม่เยอะนะครับ วันนี้ ได้มาแค่นี้นะครับ ก็มีพระกริ่งนะครับ อุปคุปนะครับ พระกริ่งอุปคุป หลวงพ่ออิ่มนะครับ วัดหัวเขานะครับ พ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ สภาพใช้ ตรงด้านนี้นะครับ เขาจะอุดกริ่งเอาไว้นะครับ นี่นะครับ เขาจะฝังเม็ดกริ่งเอาไว้นะครับ เจาะจะผ่านจากด้านนี้ไปนะครับ เป็นพระอุปคุป พระกริ่งอุปคุปนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา สภาพใช้นะครับ สภาพผ่านการใช้มา ก็ถือว่าคลาสสิกดีนะครับ มาส่องเนื้อพระกันดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เขาจะอุดกริ่งเอาไว้นะครับ โดย เจาะจาก ด้านข้างเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เนื้อโลหะนะครับจะเป็นแบบ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียว นะครับแล้วก็มาดูองค์ต่อมาครับเป็นครุฑนะครับของพระอาจารย์วราครับ ปีสองห้าหกสาม องค์นี้สวยมากเลยนะครับครุฑอาจารย์วรา เจ้าของเดิมนะครับเขาไปเลี่ยมนะครับ เขาเขาเอา ไปเลี่ยมนะ ไปเลี่ยมเอาไว้ เลี่ยมมาสวยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ครับหากสนเครื่องในคลิปครับ มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัวนะครับ เป็นเนื้อหล่อนะครับ ของพระอาจารย์ มาดูองค์ต่อมานะครับเป็น พระเนื้อดินนะครับ พระเนื้อดินของพระอาจารย์ชุมนะครับชัยคีรี สายใต้นะครับ อาจารย์ชุม หากสนใจพระเครื่องในคลิปนี้นะครับเข้ามาทักไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เพราะว่าผมทำไลฟ์คนเดียวนะครับ ทำไลฟ์สดคนเดียว ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรียกว่าสายเหนียวนะครับสายเหนียวแดนใต้นะครับอาจารย์ชุม เดี๋ยวจบไลฟ์สดนะครับ ผมจะทักไปหานะครับพี่ ครับ ขอบคุณนะครับที่สนใจพระเครื่องในคลิปนะครับ ทักครับ แล้วก็มีเหรียญเต่านะครับ เอ้ย เหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ อยู่ในซีลนะครับ ในซีลเดิมๆเลย สภาพไม่ผ่านการใช้บูชาเลย สภาพสวยมาก ปู่หลิว ก็มีเหรียญยาท่านสวนนะครับ พระสายพระเกจิสายอีสานนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้บูชานะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับองค์นี้ คมชัดมากนะครับ เกจิสายอีสานนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแพรนะครับ อยู่พระนอนกล่องนะครับ หลวงพ่อแพร ตอนนั้นก็จะเป็นพระย่อยๆนะครับที่ได้มาวันนี้ ก็มีเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ได้มาเป็นถุงเลย ปีหกสามปีหกสองนะครับ ได้มาจากวัดเลยนะครับแล้วก็ มี ท้าวหิรัญพาณสูรนะครับ เนี่ยที่โรงพยาบาลนะครับพระมงกุฎหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับว่าคนเจ็บป่วยนะครับส่วนมากจะไปขอพรท่านนะครับเพื่อให้ญาติพี่น้องตัวเองนะครับหรือคนรักหายจากอาการเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็ มีนางกวักนะครับปู่ทิม วัดละหารไร่ ก็นอกนั้นก็เป็นย่อยๆนะครับพระย่อยๆที่เหมามาวันนี้นะครับ ได้มา ได้มาวันนี้ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะครับดึกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมทักไปหานะครับ หรือทัก ไลน์ ไอ ดี ผมมานะครับ Aon หนึ่งสองห้า พี ซี เอ็กซ์ ก่อนจากกันไปนะวันนี้ก็ขอบารมีนะครับ หลวงหลวงพ่อวรานะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับประสบพบกับความสำเร็จความเจริญความความร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ